ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีเข้าสู่รายการนะครับโฮโลมูทูเดย์โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีรวยด้วยเลขนะครับคลิปนี้เหมือนเช่นเคยครับที่จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของตัวเลขนะครับเป็นเรื่องของการส่องแนวทางเกี่ยวกับตัวเลขของหวยนะครับก็เหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ก็จะให้รายละเอียดและแนวทางทั้งเลขเด่นเลขรองแล้วก็เลขท้าย2ตัวที่จะให้คุณไปเสี่ยงโชคนะครับไปเล่นนะครับทั้งหวยลาวนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 23 ตุลาคม 2564 ก็เป็นวันพระปิยมหาราชเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ของเรานะครับก็ตรงกับวันเสาร์นะครับวันนี้ก็ตรงกับแรม 3 ค่ำเดือน 11 นะครับเหมือนเช่นเคยครับเลขเด่นสำหรับหวยฮานอยที่ผมได้วิเคราะห์ได้กลั่นกรองออกมานะครับก็มีเลขเด่นแล้วก็เลขรองฉะนั้นหวยฮานอยที่ผมอยากจะให้คุณไปเสี่ยงโชคก็มีอยู่หวยฮานอยอยู่3แบบก็คือหวยฮานอยพิเศษที่จะออกในช่วงประมาณ 17:30 น.แล้วก็หวยฮานอยปกติที่จะออกในช่วงประมาณ 18:30 น.แล้วก็หวยฮานอย VIP ที่จะออกในช่วงเวลา 19:30 น.ทั้ง3เวลานี้คือเป็นเวลาที่ผมได้วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับดวงดาวแล้วก็เวลาที่ออกนะครับฉะนั้นมันจะมีความละเอียดและแม่นยำสูงมากหลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปเล่นหวยฮานอยในเวลาอื่นๆได้ไหมผมอยากจะเรียนให้ฟังว่าไม่อยากแนะนำนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะเอาไปเล่นเอาไปลุ้นเอาไปเสี่ยงก็ ไม่ว่ากันนะครับแต่ในหลักจริงๆของผมแล้วเนี่ยขอเน้นอยู่หวยฮานอยอยู่3เวลาเท่านั้นเองรับรองว่าคุณเสี่ยงคุณเล่นแล้วโอกาสที่จะขาดทุนน้อยมากนะครับมีเงินมีทรัพย์เข้ากระเป๋าอย่างแน่นอนถ้าเล่นได้ถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนะครับเอาล่ะวันนี้ผมก็จะมา วิเคราะห์ในเรื่องของเลขเด็ดนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับเอาไปลงทุนเอาไปเล่นได้เลยเลขเด่นตัวแรกของวันนี้ก็คือเลข6นั่นเองนะครับถือว่าเลข6ในวันนี้มีความโดดเด่นไปอย่างมากเพราะว่าเลข6ในวันนี้ถือว่าเป็นสีวันสีก็แปลหมายถึงในเรื่องของเงินทองและก็ในเรื่องของทรัพย์สินนั่นแปลว่าวันนี้ถ้าคุณจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองการเสี่ยงการลงทุนเชื่อว่ามีโอกาสที่จะถูกรางวัลด้วยเช่นกันฉะนั้นวันนี้เลข6ไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดถือว่าสามารถเล่นได้ทั้ง3เวลาที่ผมให้ไว้นะครับเรามาดูเลขรองดูบ้างนะครับเลขรองที่ผมเห็นในวันนี้คือเลข8หรือดาวราหูนั่นเองนะครับราหูก็คือหมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงหมายถึงในเรื่องของการพนันต่างๆนะครับฉะนั้นวันนี้ตรงกับวันเสาร์ราหูเลยกลายเป็นคู่มิตรกับวันเสาร์ฉะนั้นเลข8ในวันนี้น่าจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากที่จะทำให้การเสี่ยงโชคในวันนี้สำหรับตัวคุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลด้วยเช่นกันฉะนั้นวันนี้ขอย้ำ2หมายเลขนะครับก็คือเลข6แล้วก็เลข8นะครับสามารถเอาไปวิ่งหรือเอาไปรูดได้เลยโอกาสที่เลขเหล่านี้จะออกเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ผมก็ยังมีเลขท้าย2ตัวให้กับทุกท่านเหมือนเช่นเคยครับมีอยู่8คู่ใหญ่ๆจากหลายสิบคู่ที่ผมได้วิเคราะห์ได้คัดเลือกออกมาฉะนั้น8คู่นี้คุณเอาไปเล่นเอาไปเสี่ยงเอาไปกลับนะครับเล่นด้านบนด้านล่างได้หมดเลยนั่นแปลว่าเลขเหล่านี้ที่ผมให้ไว้แนวทางโอกาสที่เลขเหล่านี้จะออกเชื่อว่ามีเป็นไปได้เปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวฉะนั้นเรามาดูเลยนะครับว่าเลข ท้าย2ตัวคู่แรกคือเลขอะไรเลขของคู่แรกก็คือเลข6 7นะครับ6 7 6 7ในหลักของโหราศาสตร์แปลว่าคู่ทุกข์คู่โศกจะทำอะไรก็ไม่ค่อยจะดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่แน่ครับเลข6 7โอกาสจะออกก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข9 6 9 6เลขคู่นี้ใครมีก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นหนุ่ม สาวนะครับที่มีหน้าตาดีเลยเขาเรียกว่าสาว 2,000 ปีหรือหนุ่มหล่อ 2,000 ปีก็ได้นะครับถือว่าเป็นเลขที่ดีเลยทีเดียวนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข36 36ถือว่าเป็นเลขคู่มิตรนะครับใครมีเลขนี้ก็จะมีมิตรมีคนเข้ามาสัมพันธ์และเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลานะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข86 86เลขคู่นี้ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นแล้วก็เลขรองที่ผมให้ไว้ใครมีคู่นี้ก็เป็นคนที่คิดหลายมุมนะครับคิดซับซ้อนไปมานะครับแต่ในวันนี้เลข 86 โอกาสจะออกมีความเป็นไปได้นะครับเรามาดูเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 65 65 เลขนี้ถือว่าใครมีใน ดวงดาวหรือดวงชะตาของตนเองก็เป็นคนคิดดีทำดีแล้วก็คิดละเอียดถี่ถ้วนนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 18 18 คู่นี้ ในหลักของโหราศาสตร์ก็เป็นคู่ที่ ทำอะไรก็อาจจะอารมณ์ขึ้นอารมณ์ไม่ค่อยดีอารมณ์เสียอารมณ์เป็นคนสองจิตสองใจตลอดเวลาก็ไม่ค่อยจะดีนักแต่เลขในวันนี้ก็มีโอกาสจะออกนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 84 84 ใครมีคู่นี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนพูดจาวกไปวนมานะครับต้องแปลไทยเป็นไทยแล้วก็เลขคู่ตัวสุดท้ายนั่นก็คือเลข 58 58 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่คดีความต่างๆฉะนั้นใครมีเลขนี้ก็มักจะขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้น เลขคู่ทั้ง8คู่รวมทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขรองในวันนี้10ชุดคุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคในวันนี้สำหรับหวยฮานอยได้เลยโอกาสจะถูกรางวัลเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าท่านชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วดูว่า มันมีโอกาสมีความเป็นไปได้ด้วยหลักที่มาที่ไปอยากจะเรียนสูตรกับผมตัวต่อตัวผมก็สามารถที่จะสอนให้ท่านได้เลยให้ทำความเข้าใจสามารถไปลงทุนในอนาคตข้างหน้าได้เลยหรือถ้าท่านไม่ชอบเรียนอยากจะได้ตำราของผมในแต่ละประเภทในแต่ละเดือนผมก็ทำตำราแบบนี้ให้กับท่านในแต่ละเดือนให้ได้เป็นข้อมูลเอาไปจิ้มเอาไปแทงในแต่ละวันได้เลยหรือถ้าไม่ชอบเรียนไม่ชอบอ่านอยากให้ผมส่งโพยเข้ากลุ่มในแต่ละวันก็สามารถที่จะส่งโพยให้ได้เลยฉะนั้นทั้ง3รายการนี้ก็มีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยนะครับแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองเลยคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับถ้าท่านสนใจก็ติดต่อ ID Line ของผมมาได้ที่หมายเลข 0955434416 หรือไปที่เพจของผมคืออาจารย์ภูมิรวยด้วยเลขนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีขอให้มีเงินเข้ากระเป๋าตุงๆทุกวันและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ